คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กได้ดีกา
สวัสดีครับ วันนี้ปลาวาฬกับปลาฉลามยังอยู่ที่ลานกางเต็นท์ซันมูนแคมป์ไซต์ จะพาไปสำรวจสนามเด็กเล่นกันนะครับ
เร็วเดินผ่านน้ำตกไปก่อน เล่นได้ลูก อ้าว แต่ก่อนเดี๋ยวเราลงสระแล้วเราค่อยมาลงตรงอ่างนี้ใหม่เพื่อล้างเท้า ไหน
นี่
ปีนไงลูก เอาไว้ปีนแล้วสไลเดอร์ลงมาในอุโมงค์ไง
ไม่
อันนั้นไว้ทำอะไร ครับ
เอาอะไรเป็นที่เอารถมาแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง
ครับ
จะเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็เราเอาน้ำเทตรงนี้แล้วก็เท
ใช่ อันนี้เขาแบบทำเป็นแบบบ้าน มีบ้านอยู่ข้างในด้วยนะพี่วานเนี่ย มีบ้านแล้วก็มีประตูบ้านเปิด
นี่อะไรอ่ะ
สนามเด็ก สนามเด็กเล่น มาเข้าทางนี้ มาเข้าทางนี้
ถ้าทำแต่ทางนี้เรามีประตู
ครับ
แล้ว
อ๋อ แล้วตรงนี้เป็นชิงช้า
มันจะมีรถ
เนี่ย
เหรอ
ไม่ใช่เป็นแบบขี่แบบรถไฟอ่ะ
ที่
ใช่
เรามาให้อ่ะ
อ่ะพี่วานลองนั่ง อ่ะนั่งนะ แล้วขาเหยียบ ไม่โยกนะ
โอ้
เว้ย เป็นขาโยกอย่างนี้เลย ครับ ฉลามขึ้นกับพี่ไหม ครับ
ทำไมหน้าต่างหลุดแล้ว
ครับหน้าต่างหลุดแล้วใช่ไหม จะเล่นอีกไหม จะลง อ่ะ
อยาก
ไปดูอย่างอื่นก่อนอ่ะ
เราไปเล่นไม่เจอ
อ๋อ นี่บันไดอยู่นี่ ใช่
ได้
ครับ ปีนบันไดเพื่อไปสไลเดอร์
แม่ไปดูทางนั้น
พี่วันครับ พี่วันคอยฉลามด้วย
แม่แต่ทางนั้นมันมีอุโมงค์ด้วยแม่เราปิดหน้าต่างไม่ได้อะ
ครับ ครับ เขาปิดไว้กลัวเด็กตกป่ะลูก
แม่มาดูสิ
อ๋อ
ก็มาดู
แม่ขึ้นไม่ได้มันเป็นของเด็กลูก อ๋อ มันมีอุโมงค์ อ่ะ หนูลอดอุโมงค์ไป ลอดอุโมงค์ไปต่อคิวทีละคน ทีละคนนะ ไปลอดอุโมงค์ เอ้า อันนี้มันสูงอ่ะ ต้องหันหลังลง ฉลามสไลเดอร์ลงไหมลูก เอาหน้าลง เอาหน้าลง เดี๋ยวฉลามจะสไลเดอร์ลงมา ว้า เจ็บไหม ฉลามครับ หนูเจ็บไหมหรือสนุกไหมลูก เจ็บเปล่า ไม่เจ็บใช่ไหม ฉลามไปจะไปสไลด์อีกรอบนึงครับ พี่วานจะลงอันไหน ไม่เจ็บหรอกลุงน้องยังลงได้ เมื่อกี้น้องก็ลงมา อ่ะเร็วน้องจะไปขึ้นใหม่อีกรอบนึงแล้วพี่วานเร็วลงมาเลย นู่นน้องจะไปขึ้นกระไดอีกรอบแล้วนู่นน่ะฉลามจะไปปีนกระไดอีกรอบนึงแล้วครับ เร็วพี่วานสไลด์เร็ว <laughs> เป็นไง เสียวไหม ตื่นเต้นไหม เพื่อ ตื่นเต้น ตื่นเต้นดู ฉลามโผล่หน้ามาตรงนี้เลยเหรอ <laughs> เอาโผล่หน้ามาตรงนี้อีกแล้ว ครับแม่ก็รักฉลามลูกรักพี่วานด้วย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกา